สามการไฟฟ้าผนึกกำลังปรับปรุงความเชื่อถือได้และพัฒนาระบบจำหน่ายเพื่อทำให้ไทยครองแชมป์ผู้นำความมั่นคงระบบไฟฟ้าในอาเซียนอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานายชาญชัยบัณฑิตสวภาค รองผู้ว่าการควบคุมระบบไฟฟ้า PEA ร่วมกับนายสุทนบุญประสงค์ รองผู้ว่าการระบบส่งกฟผ.และนายรัตนโรจน์ทวีสิน ผู้ช่วยผู้ว่าการวิชาการและบริหารพัสดุกฟน.เป็นประธานประชุมคณะกรรมการปรับปรุงความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า สามการไฟฟ้าครั้งที่ สี่สิบ ซึ่งเป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณ สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บางกรวยนนทบุรี โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานจากทั้งสามการไฟฟ้าเข้าร่วมประชุมอย่างคับคั่ง คณะกรรมการและคณะทำงานทั้ง PEA กฟผ.และกฟน.ที่ร่วมประชุมแบ่งเป็น เจ็ด คณะดังนี้ หนึ่ง คณะทำงานปรับปรุงระบบป้องกัน สอง คณะทำงานด้านมาตรฐานอุปกรณ์และการบำรุงรักษา สาม คณะทำงานประเมินระดับความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า สี่ คณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ ห้า คณะทำงานศึกษาและกำหนดค่าที่เหมาะสมของ Power Quality หก คณะทำงานความร่วมมือด้านสื่อสารโทรคมนาคม และ เจ็ด คณะทำงานความร่วมมือด้านระบบไฟฟ้าแบบ Smart Grid โดยคณะทำงานชุดต่างๆ ได้รายงานความคืบหน้า และร่วมกันวางแผนดำเนินการปรับปรุงระบบป้องกัน พัฒนาความเชื่อถือได้ และคุณภาพของระบบไฟฟ้าร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องที่เป็นสาเหตุของไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ โดยเฉพาะรายงานให้ที่ประชุมทราบถึงความพร้อมและการบริหารจัดการเชื้อเพลิง เพื่อรับมือการหยุดจ่ายก๊าซของแหล่งบงกชระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน และแหล่ง เจ ดี เอ สิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดปัญหาที่กระทบต่อการใช้ไฟทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและประชาชนอย่างแน่นอน